ตอนนี้ฝนลิ้นเนี่ยฝนลิ้น
ฝนลิ้นแล้วสิพาไปใส่บัตรเนี่ย
ฝนลิ้นฝนย่อยกำลังจะออกไปออกไปในดงครับท่านผู้ชมครับไป ส่อนฮวก นะแต่เมื่อนี้สิพาไปหากินฮวก
กินฮวก
อ่าเพราะว่า อย่างเงี้ยข่าวว่าอาจารย์ดาวสิมาหาเราเป็นคนมักฮวก
โอ้
เออก็เลยสิไปส่อนฮวกไปทาเล่านะ
เอามาไปรับแขก
อันนี้ไปขบวนรถนี่ ขบวนรถนั่งแท็ก
อีแท็ก
มันมันสกปรกมันหยาบ ไปขบวนรถนั่งแท็กโดยโชเฟอร์ อ่าชิติมศักดิ์
ซื้อ
อ่า
บ้าเบ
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 พระเอกพระเอกบ้าเบ ผู้ใดบ่ทันมีเมียมามีผัวมาจองได้
โสดครับ
อ่าโสด โสดจนสู ครับพี่น้องครับเดี๋ยวรีบข้อกันเรื่อยๆครับ นี่ละมองนั่งก็ได้วะ นี่ละมองนั่งอ่าเอา
ยับไปพูดอาจารย์มันมีหมองจับ ยับไปพูด เออ
ชมป่าชมเมืองไปซะแล้วครับ
หานางบ่ได้แบบนี้
นี่ เข้าไปคุณประมาณ ประมาณสิบสิบกว่ากิโล
ที่สิไปน่ะ
อ่า
ทั้งคู่ครับ
แมน
โอ้โห รถปิกอัพ
รถไปครับระยะนี้ไปบ่ได้มันเมินฝนตกนะ
หมดสิ้นแล้วครับ
หมดสิ้นแล้ว
ครับ
อ่าอันนี้เอาอันนี้คือการหาอยู่หากินแบบง่ายๆ อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวจังพ่อกันอยู่ใน คุณเลอ
ทั้งคู่
ทั้งคู่ บรรยากาศ หมอกฝนตกแล้วท่านผู้ชมเด้อ อ่าบรรยากาศที่ดีมื้อนี้ครับบ่แดดบ่ฮ้อน นะครับอันนี้กำลังเดินทาง สิขึ้นบนเขา แต่ก็จับภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ว่ามีความสวยงามครับอุดมสมบูรณ์ นะครับที่เขตบ้านผมก็มันติดภูเขา นะครับพี่น้องสิมาหากินข้าวกินน้ำก็เรียนเชิญเด้อเชิญแวะได้ครับ พี่น้องผู้ที่ไกลไปไกลมาก นะครับอยาก ไป เออ โอ้เจ็บดาด
โอ้ย ผมเจ็บมาตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้มองคุ้มกระดก รถเจ็บดาบ
โอ้ นั่งมานี่ประมาณเกือบ เกือบสิบสิบกว่ากิโลอยู่
สิบกว่าโล
อ่า มาฮอดมาฮอดแล้วท่านผู้ชมแล้วมาฮอดฮอดสาแล้ว ฮอดมองสิสอนแล้ว นะครับ โอ้ย
แต่บนเส้นทางอาจารย์มาราธอนขนาดเส้นทาง
อ่านะ จอดเดียวก็ได้จอดเดียวก็ได้ไอ้หมา อ่ะ <coughs> อันนี้อ่ะ อ่า
เอาฮอดมองแล้วทีนี้
ฮอดเลยเลย สถานที่สอนฮวกนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สิลงไปพุ่นล่ะ แต่เนี่ยอันนี้มันบรรยากาศเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่ง หมอกเด้อ เบิ่งหมอกเบิ่ง อ่าบรรยากาศเจ้าเจ้าย้ำมาตั้งปีมาให้พี่น้องได้เห็นแล้วมันชัดๆเหมือนกันเลยครับ อ่า มองไปทั้งพุ่นพุ่นพี่น้องครับ แล้วก็ อ่าทั้งอีกพี่น้องก็ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ นี่คือบรรยากาศอยู่ในหุบเขา มองสีสอนฮวกเด้อ ครับพี่น้องครับ สิพาลงไปหนองสอนฮวกเด้อบัดนี้เด้อ อ่ามองมองเคยสอนประจำได้ยินถึงแต่ยายว่า ปีนี้ก็ฮวกก็หลายอยู่แต่อาจสิมันอาจสิเป็นฮวกป่าส่วนใหญ่
พวกยังก่อน
ฮวกป่าฮวกบ่แม่นฮวกกบล้วนๆมันเถาะ
อ๋อมันสิมีเขียดมีหยัง
เป็นฮวกทั่วไป
เป็นผสม
เออแม่นครับพี่น้องมาตามที่พี่ครับ สิบกว่ากิโลพุ่นล่ะ
สิบกว่าโลครับ
ทางมาให้เพิ่นนะ
แล้วมากับบนมันทางดีบ่ได้บา รถปิกอัพนี่เบิดสิทธิ์แล่นเลยคันฝนตก
อ่าแต่ส่ำนี้มันก็มาได้อยู่
เพราะคันซ้ำนี้มาได้บ่
เออ มันบ่ทันลื่นน่ะนะ
ว่าแต่แยกนั่นแหม อันทางขึ้นเนินพร้อมกับทางขึ้นขี้ตมพร้อมมีแต่ห้อยลมกับนั่นเนี่ย โอ้เบิ่งอย่างกับเจ้า
ฮะ
อย่างกับเจ้าดีเลยนะ
ออกดีอยู่เด้อหลายถ้วยอยู่เด้อเรา
ขนาดต้นนี้
แต่ว่าสังเกตว่าว่ามีปีนี้นะหม่องนี้หม่องนี้แปลนนะ ฮอดแล้วครับฮอดสระแล้ว
ที่หกเ
ว้าย เขาในโรงญาติเสียไรพุ่นแล้ว นี่ ครับเนี่ยอันนี้หม่องหม่องสอนแต่ว่ามันส่งมันสิมีบ่ ก็บ่ฮู้นะครับเพราะว่า ซุปีก็เคยสอนหม่องนี้ล่ะ
นี่ประมาณ
ปีนี้หัวก็มาครับเดี๋ยวนี้ไม้ไหมไม้อยู่นี่มีตัวพอดี อ่าเอาก็ แต่มันก็มีหม่องหลายหม่องหม่องหม่องสอนหลายอันอยู่เด้ อ่าอันนี้ก็คือ หากินแบบบ้านๆผู้ชมครับ หากินแบบบ้านๆพระป่า นะครับเดี๋ยวผม สลัดมีดตัดได้ไหมเอานี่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 ตัด
มีมีดอยู่นี่ครับ
กำลังให้ เฒ่าน้อยตัดนั่นอยู่ เดี๋ยวพี่น้องอนุญาตขอเปลี่ยนเสีย เอาบุญออกกันเด้อ อันนี้สิสิสิ
มีการเสียเฮ็ดเสียเอาบุญว่า
มีตัวเสียวเสียทำงานกับเสียบุญนี่คือเสียบุญครับนี่ ชุดนี่ยังก็ ชุดหนุ่งชุดเดียวยังชุดเที่ยวนิรันดรนี่ยังก็อะไรก็
ชุดนอนชุดกินชุดกินชุดเที่ยวโอ้ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
อ่าชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวนิรันดร
มีดีรับดอนหรอ
โอ้พูดแล้วเนาะ
นี่นี่เอาเครื่องมือพ่อพ่อเนี่ย
ฮะ เอาเครื่องนึงเนี่ยว่าเครื่องล้ำจับกาบ้างเหรอ
เอาเครื่องนะ นั่น
สิเปลี่ยนชุดเด้อบาท
โอ้ย
อ่านี่
บอกเครื่อง
ชุดทำงานนี่ก็ชุด
เครื่องปันไดวะ
ชุดหยอดยาง
เออ
เพราะว่าชุดเอาบุญมีตัวเดียวเท่านี้
โอ้ชุด โอ้ชุดเอาผมที่ตัวเดียว
อ่าเริ่มลงมือสอนกันแล้วเนาะค่ะเนาะแอดมินเป็นผู้ถ่ายอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ สองหนุ่ม อาจารย์ใหญ่กับ พี่น้อยอ่าวซักเนาะค่ะ พากันสอน อันนี้ก็ลุ้นอยู่ข้างเทิงเนาะค่ะเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ แอดมินก็ลุ้นเอาใจช่วยอยู่ข้างบนพี่เนาะค่ะเนาะ ได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ มีแต่มือมืออาชีพทั้งนั้นนะคะที่สอนฮวก อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็สอนตั้งแต่ ใดเท่าใดเนาะ แต่ว่าแอดมินนี่ที่สอนบ่ค่อยเป็นก็เลยขอเป็น ตากล้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ค่ะเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้หมานหรือบ่หมานค่ะมื้อนี้ สถานที่สอนก็เป็นอยู่ในหุบเขาค่ะ อยู่ในดง ทางไปไร่พู้นล่ะ ห่างจากบ้านก็ประมาณ สิบสองสิบสามกิโลจากบ้านอาจารย์ใหญ่ไปเนาะค่ะเนาะ ก็ไกลอยู่เพราะว่ามันเป็นยังเป็นแหล่งธรรมชาติอยู่ค่ะ มันเป็นหนองเพราะว่าหน้าแล้งก็สิบ่มีน้ำ พอหน้าฝนฝนก็สิตกลงมาแล้วก็มีน้ำขัง เอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ กำลังเก็บเศษไม้เศษหยังออกให้มันเหลือแต่โตฮวกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันเอาขึ้นมามาถึงบ้านเราก็สิได้มาเก็บอีกทีหนึ่ง อาจารย์ใหญ่กับอ้าวศักดิ์เพิ่นก็ช่วยกันเลือกเนาะค่ะเนาะ แอดมินก็เป็นกำลังใจให้อยู่เทิงฝั่งพู้นล่ะ จับภาพบรรยากาศการส่อนฮวก ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ ได้หลายค่ะ ได้หลายคักได้หลายคักพู้นน่ะ เป็นที่น่าพอใจสิประมาณห้าโลพู้นล่ะค่ะ
เห็นเห็น เห็นเห็นนะท่านผู้ชมเห็นเห็น
ส่อนบาทแรก
มันสิว่าตัว
ยิ้มเลยพู้นน่ะ
มันสิว่าตัวกันนะ
อาจารย์ใหญ่ภูมิใจในในการ
สะอาดแล้วครับ
หาส่อน ส่อนบาทเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ส่อนบาทแรกพู้นน่ะโอ้ย
สอนบาทเดียวได้พี่น้องเนี่ย
อันบาทเดียวครับ
ดีใจภูมิใจหลายยกโชว์พู้นน่ะ
อันนี้หวก หวกล้วนๆพี่น้อง
ดีใจคัก
นี่ล่ะ
อาจารย์ใหญ่เลา
เจ้าเขาสิข้างตัวเจ้าเขามาที่ผิดด้วยก่อนจังสิใส่ได้
คือทางนี้ทางแถวบ้านของอาจารย์ใหญ่ยังเป็นธรรมชาติอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮวกเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นอิหยังก็พอหากินได้อยู่เนาะค่ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งพวกกุ้งพวกปลาหอยอิหยังก็สิก็สิหากินอยู่หลังบ้านค่ะ เพราะว่าอาจารย์ใหญ่เลาเอาปลาเอาหอยไปลงไว้หลายค่ะ ก็หากินแบบง่ายง่ายค่ะ
อีกบาทบ่อาจารย์ เบิ่งเนี่ยบาทเดียวนี่
เบิ่งเด้อค่ะพี่ท่านผู้ชม ส่อนบาทเดียวเด้อน่ะค่ะ
ซ้ำนี่ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้บ่เคยเจอเด้อหาก็มาสามมื้อ
อันนี้ก็ส่อนอีกบาทสองไง
มาแต่หุ่น
ก็สิบ่ได้หลายปานใดเนาะ บาทสองก็สิได้น้อยลงมา กำลังเลือกอิหยังเศษไม้เศษอิหยังออกให้มันเหลือแต่โตฮวกเนาะค่ะเนาะ
นี่คือมือเท่าไร
คัน
ส่อนบาทที่สอง
เฮาอะไรไปแล้วแต่ว่าถามว่าคันบ้านเฮาก็เหลือกินนะ
ก็คือว่าหลายอยู่คือเก่าล่ะครับยิ้มหมดเลยวันนี้
เอ้ย คันบ้านเฮาก็ไม่เหลือกินนะ
ครับ
อ่า
บ่แม่นเหลือหมก
อ่ะขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้
บ่มันเหลือหมกเขาปูมาให้เนี่ย
เดี๋ยวสิได้เอาคุลงไปให้ใส่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เก้าพัน
ขึ้นมาแล้วก็สิพากันไป
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แต่จังว่าก็ฮอดแสน
หาส่อนหนองอื่นเนาะค่ะเนาะ อันหนองนี้พอ
ห้ามง่ายทั้งว่าจะ
ส่ำนี้ก่อน ส่วนที่เหลือก็จ่งไว้ให้มันเอามาไข่ปีหน้า
เอามาห้ามเลยว่า เอา
ปีนี้ก็
เดี๋ยวผมจะเอานี่นะ
พอละ แต่ฝั่งอาจสิชันอยู่จักหน่อยค่ะ
โอ้ไม่เอาไปแล้วบ่
การขึ้นลงก็อาจสิลำบากจักหน่อย
เทละมาเลยครับ
อ่ะเอามาเทใส่ถังแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้ มาเทเบิ่งดูสิได้หลายปานใด อ่ะ เทลงแล้ว อันนี้ส่อนส่อนแค่สองบาทก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ
เฮ้ยตะเวียผมมาสอบเลยล่ะ เดี๋ยวหาย
บ่ต้องส่อนหลาย คันส่อนหลายมันก็สิ กินบ่เบิด
พอแล้ว
ส่ำนี้ก็สิพอแล้ว
ไปละหูมัน
แต่ว่ามื้อนี้สิสอนไปฝากอาจารย์ดาวบ้านดอนเนาะค่ะเนาะพ่อดาวบ้านดอนเพิ่นสิมา
บ่เห็นเนาะ โอ้ยบ่เห็นจังสิเศร้าใช่อยู่บัด
ยามแต่ว่าเพิ่นมักกินฮวก
ครับ
ก็เลยถือโอกาส มา
โอ้
สอนลงใต้มันมีฮวกกบตัวน่ะท้องขาวอ่างลางนั่นแม่นบ่หรือ
ใส่ละกบน่ะ
อันนี้
ท้องอิหยัง ท้องขาวขาว
ขันสอนต่ำมันอยู่ขี้ดินเด้หัวมัน
อืม
โอ้มันตัวใหญ่สอนต่ำนะ
เอา เพราะว่าถามว่ามันพอกินไปก็ ไปกินบ่เบิดดอกแต่ว่าว่าอาจารย์ดาวมันดอนสิมาเลยเราเป็นคนมักฮวก ก็เลยมาสอนให้สอนไปสู้เรากินซื่อๆเป็นฮวกปลากันสิฮวก หาซื้อน้ำตลาดมันก็บ่คือดอกแต่ว่ารสชาติมันบ่คือกัน
มันแซ่บต่างกันอยู่เลยเนาะ
อันนี้ถึงก็สิเป็นฮวกน้อยมันก็แซ่บเด้ครับเนี่ยฮวก
ครับแม่นอยู่
ฮวกปลาเนี่ยเขาเรียกว่าฮวกปลาเนี่ย อ่าท่านผู้ชมเบิ่งเอานะครับ ตอนสองบาทครับ
อ่ะพี่น้องคะ ทางอาจารย์ใหญ่ครับ น้อยหน่าเข่งก็พากันลงสอนแล้วเนาะค่ะเนาะรอลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้ที่เพิ่นหมั่นขยันสอนนี่เพิ่นสิเอาไปฝากอาจารย์ดาวบ้านดอนเนาะค่ะเนาะฝากพ่อดาว
เอาฟังได้บ่อาจารย์
ทางอาจารย์เพิ่นสิมายามเพิ่นบอกว่า เอาหมกฮวกไว้ท่าแหน่เด้อว่าซั้นเป็นฮวกธรรมชาติเด้อว่าซั้นหน้านี้มันพอมีอยู่เพิ่นมาหาก็เพิ่นก็อยากกินฮวกโดยเฉพาะเนาะ ก็เลยถือโอกาสว่าเออทางในดงมันมีฮวกพอได้สอนอยู่ก็เลยพากันมา โอ๊ยโอ๊ยเหี่ยเหี่ยออกซะน้อเหี่ยออกซะน้อ นั่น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  ใกล้สิออกแน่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 ออกซะน้อออกซะน้อ
จานน้อยนะ
อ๋อเบิ่งเพิ่นถอน
ขนาด บ่ได้ลองนี่เนี่ย
วิธีการถอนของเพิ่นเก่งค่ะทางอาจารย์ใหญ่เพิ่นสอนเป็นเนาะเพิ่นก็เคยสอนแบบนี้มาแต่ใดเท่าใด
นี่สั้นๆนะเนี่ย
เริ่มเฮ็ดแต่เป็นเด็กน้อยพู้นเนาะส่วนแอดมินก็ คงสิบ่เป็นดอก
เว้ย
ได้ตั้งแต่ยืนให้กำลังใจอยู่ บน
นี่สอนบาทบาทที่สามเนาะสอน
ฝั่งพู้นล่ะค่ะเนาะ
อันนี้บ่แม่นสอนเขาเอิ้นส่วน
น้อยเนาะ
ส่วน
ส่วน
คือส่วน
คือเขาลงปุ๊บขึ้นรถนะ นี่ขนาดบ่ได้ลองนะครับส่วนนะครับ
เวตะเวจับนะ
อ่ะพากันสอนเข้าไปในฝั่งอีกรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ ตักอีกจักบาทสองบาทก่อนว่าซั้นค่อยเมียบ้านว่าซั้นเพิ่นว่า สอนเข้าไปในฝั่งเบิ่งดู สิได้บ่เพราะว่าฮวกบางครั้งมันก็เข้าไปอยู่ในส้นร่มส้นเอ้าเข้าบ่ได้ คาง่าไม้คา หญ้าคาหยังหมานบ่น้อบัดนี้ทรงสิบ่ได้ดอกคือหมานบ่หมานบ่ อ๋อ ได้อยู่ค่ะได้อยู่แต่ก็สิบ่หลายคือเก่า อ่ะตักไปใหม่อีกรอบสอง เพิ่นทันได้เทเทื่อเนาะบัดนี้เพิ่นว่ามันยังได้น้อยอยู่ ขอลองไว้อีกรอบก่อนว่าซั้นเพิ่น ไปลองไปลองไป เอามุ้งเนาะค่ะ มุ้งยาวยาวมันต้องจับสองคนบ่แม่นเอาสวิงเนาะค่ะ คันเอาสวิงมันก็สิส่อนช้าแหน่จักหน่อยค่ะ แอดมินก็เป็นกำลังใจให้ อยู่พี้ล่ะทางฝั่งพี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ อ่า เบิ่งดูหมานหรือบ่หมาน ตักเข้าฝั่งไปหม้องในป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ใกล้ค่ะ ได้หรือบ่ได้เนาะบาดนี้ ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่า กำลังถอนอยู่ตอนนี้ เอาถอนดึงกันอยู่ ถอนเอาถอนไปเก็บใบไม้เก็บอิหยังออกเอา ได้บ่ได้บ่ ได้หลายบ่ทางเพิ่นได้หลายบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งโอ้หมานหมานหมานค่ะ เบิ่งท่าทางคงสิได้อยู่เป็นมุ้งหนักหนักเนาะค่ะเนาะ ทรงสิหมานอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ
อ่ะพากันเก็บ
ใบไม้ใบหยังออกเนาะค่ะเนาะ พากันเก็บของที่บ่แม่นอีฮวกออกเนาะค่ะเนาะ ให้มันเหลือตั้งแต่ตัวอีฮวกอย่างเดียว เก็บออกให้มันหมดแล้วอย่างดี เราสิบ่เอาสิ่งเจือปนไป เพราะว่าไปฮอดบ้านเราก็สิได้เลือก ตอนนี้เรายังมีน้ำเจือมันอยู่ มันก็สิฟูขึ้นมาที่เป็นใบไม้แห้ง เป็นเศษไม้ เป็นอิหยังต่างต่าง มันก็สิฟูลอยฟูขึ้นมา เราก็สิเลือกเก็บได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ ส่วนเราเทลงในถังน่ะ เราก็สิมีแต่แต่ตัวฮวกเนาะค่ะเนาะ ผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญทางอาจารย์ใหญ่เพิ่นสุดยอดเนาะค่ะ การหาอยู่หากินเพิ่นหมานเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นยกโชว์ดูพู้น โอ้ ได้คักค่ะ ได้คักค่ะ ได้คักค่ะพู้นน่ะ หิ้วจนเดี่ยง <laughs> พู้นเพิ่นยกโชว์ สิประมาณห้าโลได้มั้งค่ะ สี่ห้าโลค่ะน่ะ ยกโชว์ขอเซลฟีจักหน่อยกันนะเพิ่นว่า เซลฟีให้เบิ่งแหน่ สอนบาทที่สามที่สี่นี่หากินหมานเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เทลงเบิ่งดู ได้หลายปานใดแล้ว
ที่ กินบ่ถือทางเทหรือลวกลงน้ำแบบนะ
อืมค่ะ
ไม่โอ้อย่าว่าเด้อ
มันเคยมีเด้บ่แม่นเว้าเล่นเด้
อย่าว่าเด้อแน่นั่น
เพิ่นว่าเพิ่นเทอั่นออกถือทางนะ
อันนี้คือสิถึงเจ้าพ่อเรียนอันนี้โอ้ตัวใสดีเลยน้องเข้าใจว่าเอาง่ายๆครับสองบาทนี่ครึ่งแล้วครับครึ่งครึ่งคู่ถังแล้วครับสองบาท
ครึ่งครึ่งถังเหรอ เอาวันนี้เฮาไปคุณแล้ววันนี้
ครับทั้งนี้
ไปคุณเลย
ถ้าเบื้องบาทที่สามครับอันนี้บาทที่สามไปผมผมอยู่ฟังฟังด้วยกันครับ
อ่ะ สอนอีกบาทเนาะค่ะเนาะ สอนวันนี้ก็สิกลับบ้านละ ทางอาจารย์ดาวก็คงสิมาก็สิฮอดแล้ว ลุ้นเต็มที่เนาะค่ะเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้งวดนี้สิสอนไกลหลายกว่าทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ สิสอนอ้อมไปเลยเนาะค่ะเนาะ สอนสู่ต่อฟังละก็ยังบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ สอนกลับขึ้นมาใหม่อีก ลองกลับขึ้นมาอีกรอบเนาะค่ะเนาะ พี่สิก็สิเอามาขึ้นทางฝั่งทางแอดมินอยู่เห็นเนาะค่ะเนาะ นะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ อาจารย์ใหญ่ ใจขนาด ยกเบิ่งก่อนเพราะว่ามันขวมขอนบ่ได้ เดี๋ยว เอาตุ้มตุ้มตุ้มแล้วทีนี้ก็สิเอาข้ามขอนมา อ่ะ
เอาดึงไปมันออกไป
สอนมาฝากขอนมาแล้วค่ะ เอามายกเบิ่งดูทีนี้ ได้หรือบ่ได้ เก็บเศษไม้เศษผงออกก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่าพากันท่อนอีฮวกกันเนาะค่ะเนาะพากันท่อนเข้ามา ท่อนเข้ามาท่อนเข้ามาเนาะค่ะเนาะอาจารย์ใหญ่เรา
จะสิไล่แกมันออกปีนออกก่อนมันออกมัน
เชี่ยวชาญในการ
สิสูงขึ้นสูงขึ้นมันบ่
สอนมุ้งเนาะค่ะเนาะ
นั่น
อันนี้เขาเอิ้นว่าสอนมุ้งเนาะค่ะเอาด่างมุ้งสอน
นั่น เจ้าเสียจังได๋ก็ได้บาด
ท่อนท่อนเข้ามาได้บ่เนาะบาดนี้
ง่ายๆเออเจ้าบ่ต้องไปอีหยังมาเล่นปิ้งนั่นบ่นั่นข่อยเบิ่งแล้วมันโอ้ยมันบ่
เบิ่งท่าทางมุ้ง หนักๆก็คงสิหมานอยู่เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ผมยุบยิบยุบยิบยิบยิบยุบสิไปหน่อย
เอาท่อนเข้ามาโอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พี่ยิบก็เห็นอยู่เนาะ
สุดยอดเลยค่ะได้
ดาวดาวดอกยันได้ยังเกิด
หลายอีหลีค่ะได้หลายคัก
เฮ้ย เดี๋ยวสะอ่อนเลยเอาเทศนี่ซะเป็นอย่างอาจารย์
ที่ใส่หมอ
โอ้บางตัวแต่สะอ่อนเลยตัวนี้
สอนสอนอยู่ทางนี้มันตัวใหญ่
มันไม่ใส อดซ้อนมันนะมันพอดเลยวะ โอ้มันใสตัวเขียว
ค่ะ ส่วนทางผิวฮวกงามงามค่ะตัวตัวสิใหญ่กว่าทุกหม้องเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะงามงามค่ะ
พี่น้องครับมึงนะมึงนะบ่มันหัว
ค่ะ อาจารย์ใหญ่บอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อค่ะเด้ออีฮวกพุ่นน่ะเบิ่งว่ามันโต ใหญ่ส่ำใดเบิ่งว่ามันงามส่ำใดค่ะมีแต่อีฮวกล้วนๆค่ะ
นี่คือบาท บาทเดือกซอนบาทหนึ่งนะท่านผู้ชม
บาทเดียว
บ่มีหยังจะไปสอนบาทเดียวเนาะค่ะเนาะ
ได้หมอหนึ่งนะหมอโลหนึ่งนะ
สอนบาทเดียว
แล้วบอกให้เบิ่งว่าเป็น
ได้ประมาณห้าหกโลพุ่นน่ะ
แล้วก็โต
ค่ะเนาะ
โตใสๆครับหนึ่งนี่ว่าโตใสแก้ว
ชื่นชมผลงานเจ้าของเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะ ได้หลายคักอีหลีค่ะ
จับภาพใกล้ๆ
นะ เดี๋ยวเพิ่นพากัน
คือ
สิเอามาใส่ถังเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูมันสิได้หลายปานใดเอาเทใส่ถัง
หวกธรรมศาสตร์ พี่น้องครับ
ประมาณสามโลแล้วอยู่ใน
จาก กับหมู่ที่ว่าสอน
เขาเอิ้นหวก
อันนี้สอนบาดนี้ก็คงสิพอแล้วเนาะค่ะเนาะ
เขาเอิ้นหวกบ้านก็ได้ หวกบ้านๆบ่มันหวกเลี้ยง
พอละ โอ้ทรงสิหนัก
พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดมักหวกกะมากินหวกนำกันเด้อแต่ว่าคันผู้บ่มักเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินนำเฮาดอกล่ะครับ
ที่เกิดจากธรรมชาติ
เอออันนี้ว่าไปว่าผู้มักนะ ผู้มักกินหวกก็มา ก็ช่วงระยะมันหนานี่ก็มาหาผมผมผมสิพากินหวก
ข้าสันมาวันนี้เราไปอย่างผมอยู่ไกลๆมาเด้อ
มาคุยไกลมาโหลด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 เด้อ
แต่อันผมบุญบังไฟหันกลับไปแห่บังไฟก่อน
บอกพี่น้องล่ะซุ่มบ่ซุ่มบ่ได้กินน่ะแถวอยู่ลมสักเพชรบูรณ์ก็อืดหัวกันเนี่ย
โอ้ ขึ้นฮอดกันเลยวันนี้
เออพ่อพ่อใหญ่สี่แม่ใหญ่สี่แม่ใหญ่น้อยพ่อนะ
คนบ่มักของนี่ครับ
อ่าไอ้ปอไอ้สักพ่อนะ
เออนั่น
อ่าเนี่ย ผู้ขายยับให้มากินฮวกนำกัน
บ่แม่นมันเข้าเขตหน้าดวงแล้วเสียงเป็นจังซี่ติ
แม่นบ่ มันกำลังสิโป้งขา
โอ้มีขาแล้วบ่ครับ
กำลังอีโป้งขา
เอา
เนี่ย
อืม
ยกขึ้นแล้วก็ถ่ายรูป
ครับพี่น้องครับเอา
เอา เอาบัดนี้
ตุ้มมาตุ้ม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 
เอาตุ้มบ่
สามคนกดไลค์
ตุ้มบัดนี้ครับ คันบ่ตุ้มสิมีแยง
ตุ่มเตือเตือนที่วางเว้นเตือเตือน
บ่ตุ้ม
ของยาว
บ่ตุ้มก็แยง
โอ้
เบิ่งครับ
ยเบิ่งเดินทันไปน้องนะ
ห้าโล
หาโลบ่อยู่
เอาเอาหาโลกอยู่เอาโคมาซะเว้ย
บ่อยู่บ่อยู่ผู้พันเลย ไปขึ้นบ่ได้ไปหมื่น
โอ้ยสงสัยสิเต็มพอดีครับผู้บัดนี้ ว่าหันมันขอนเลย ถังถังสีเบิ่งครับว่าถังสีมันน้อยปานใด คุณน่ะเอา
เต็มคักๆกูอยากให้บังกูอยากให้บังมาตีนมาเด้
เต็ม เต็ม เต็มคักๆไปเลยครับ
มือนี้
เบิ่งครับ โอ้ยเต็มเต็มจังได๋ก็เต็ม เต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับพี่น้อง เต็มแล้วครับบัดนี้พี่น้อง
ซุ่มบางซุ่มมันซุ่มมันเป็นขากันนี่
อันนี้บ่แม่นบ่มันมัน จับดีๆแล้วถังน่ะตะเว้ย
ทำดีๆนะ
มันจับถังดอกบ่บ่มั่นใจตะเว้ย
ที่คือลงมาบ่มันแนวเลย
เออ
เอ้านั่นเห็นว่ามันปีนเลยเห็นบ่ล่ะ
นั่นเกือบบ่เบิ่งตัวหั่นน่ะ
เกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะเห็นว่า
เอ
มัน้เคยหลายเที่ยแล้วอันที่อันที่ใส่หมอปีนบึบลงน้ำ
ย โอ้คันคันผิดทางนี่ลงน้ำไว้พุ่นล่ะติ
ไม่ลงอีหลีแล้วน่ะเห็นบ่น่ะ
อืมนั่นบาดนี้ครับพี่น้อง โอ้โอ้เต็มบ่ครับเบิ่งเอาเดี๋ยวผมคิว ไอ้ตีนหักอยู่ เริ่มสิหนักแล้วครับ
โอ้ยเฮียเฮีย
อุ้ยเฮียน้อยเดียวกันยังห่วงอยู่ครับวันนี้
ไอ้
ห่วงหลายเฮีย
ซ้ำนี่ก็แซ่บ
เบิ่งครับอย่าบ่แม่นว่าโพดนะครับถังสีนึงครับบัดนี้เอาขึ้นไปตะเว
เฮกันไป ถังสีว่ามันถังสีหน่อยนะ
ผมถังสีน้อยซ้ำครับคุณน่ะ โอ้พอละพอละ
ล่างล่าง
หนัก
กูพอใจคักกว่านี้
โอ้ยโอ้ย หากินแล้วได้เด้อ
หาล่างมุงปะ
หากินบ่มัน
บักบ่มันสิ
บ่มันเลย มื้อนี้บ่มันเด้อพี่น้องครับ
คือผม พี่น้องครับผมนี่ ไปได้ทุกสถานที่ได้พี่น้องเด้อ เห็นว่าผมไปน้ำ ตลาดที่น้ำคนชั้นสูงต่างๆอ่าเขาครับเขาบาบางครั้งหรือนั่น คือชีวิตจริงผมที่อยู่ลักษณะนี้เขาชอบเขาป้าเขาดงครับหากินแบบบ้านๆนะครับพี่น้องครับหากินกบกินเขียดกินปูปลาหน้าน้ำคือนี่คือเป็น เป็นความเป็นอยู่ของผมแต่สมัยพ่อแม่เพิ่นปลูกฝังมา ผมบ่ลืมบ่ลืมเขาแล้วก็บ่ลืมอาชีพที่เจ้าของอยู่กิน นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ได้ซ้ำนี้ก็มื้อนี้เอาคู่หนึงก่อนเนาะ
โอ้โห
โอ้เอาถังหนึ่ง
อย่าว่าถังอย่าว่าคูเถอะไว้ถัง
เอาถังหนึ่งโอ้ย
ถัง
เอาถังหนึ่งก่อนเนาะ
เออ
พี่น้องมึงเต็มๆแล้วกันเนาะ มึงเต็มๆแล้วกันเด้อ
น้อย
โอ้ดิจับหูครับ
อ๋อ อันนั้นเนี่ยตัวนั้นมันติดหางสูงบ่เออนั่นน่ะมัน
เออเอาไปบัดเดี๋ยวไป
มันสิไป
ได้ซ้ำนี่แหละครับน้อยเดียว โอ้ย
ๆเดี๋ยว
มันหามกี่กี่ดอนเนี่ยหามหัว
ขั้นคิดแล้วอันที่ลองนี่อยู่ที่ประมาณสิบบาทได้ล่ะบ่เกินนี้ครับ
หมดเถอะ
บ่ถึงซ้ำเผลอ
ประมาณจะ หกเจ็ดบาท
เจ็ดหกเจ็ดบาทนะครับได้ซ้ำนี่แหละครับผม
เบิ่งดูบนบ่ไปหามเนี่ยมันบนถังว่าเป็นถังสีหน่อยเด้เนี่ย
ถังถังสีใหญ่ครับ
ถังสีใหญ่เด้อท่านผู้ชมครับ มาเด้อพี่น้องเดี๋ยวมากินหวกน้ำกันเด้อ
อัน หรือผู้ใดสิซื้อก็บอกได้เลยมีขายอยู่ แล้วหนาวนะ
หวกเขียดปากกาข้ามกำลังเป็นขาพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ยได้ได้ถังหนึ่ง ถังสีใหญ่เนี่ยถังหนึ่งครับพี่น้องครับมากินน้ำกันเด้อ ไป
เบิดเบิดบ้านเลยครับ
เดี๋ยวคนจะไปคั่วอยู่ในบ้านกันพี่น้องครับท่าน นะ
เอาเรื่อง เรื่องบ้านนี่เบิดบ้านพุ่นตัวเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติด
เออ
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหญ่หน้ายาน Channel นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับใหญ่หน้ายานแฟนเพจแล้วก็ทั้ง TikTok แล้วก็ทั้งเลี้ยว
เดียว
อ่าพี่น้องก็ให้กำลังใจนะ ถือว่ามื้อนี้สำเร็จมาหากินข้าวสิครับน้อยหน่อยเคียงเมียอาปากจังปังนะ
ป้า
แล้วก็
คุณตะเว
โชเฟอร์
เจ้าของรถ
ซุปเปอร์เวซุปเปอร์เว
บาเบ
บาเบ้ ผู้ใดสวดมาจองเลยเด้อเนี่ยเด้อน้องไส้น้องไส้
ครับ
<laughs> โซเฟอร์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปพอกันที่บ้านเนาะไปอีกอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าทั้งพอกันอีก แป๊บเดียวพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับ